เกี๊ยวหมูน้ำตราซีพี
มาถึงช่วงที่ 3 ของนักคิดตะลุยอาเซียนกันแล้วนะครับ
ลูกอมครับ
เรายังคงตะลุยกันอยู่ที่ประเทศเวียดนาม เดินเล่นในตลาด แล้วไปเจอกับลูกอมลักษณะแปลกตาแบบนี้ เลยซื้อมาฝากน้องๆคนเก่งของเราทั้งสองทีมด้วยครับ ถึงแม้ว่าหน้าตาของลูกอมของชาวเวียดนามนั้นจะไม่ได้น่ากินเท่าไหร่ แต่น้องๆรู้ไหมครับว่ารสชาติไม่ได้แย่อย่างที่คิด เพราะมีรสคล้ายๆกับสับปะรดกวนที่สำคัญอย่างมากไปด้วยประโยชน์เลยทีเดียว เพราะมีส่วนผสมของสมุนไพรทั้งมะขาม มะนาวและขิงที่ถูกนำมาเคี่ยวรวมกัน แล้วคลุกด้วยรากชะเอมเทศป่น ซึ่งลูกอมสมุนไพรสูตรนี้เป็นสูตรของชาววังเมืองเว ก่อนจะเผยแพร่ออกมาและผลิตจำหน่ายกันทั่วไปอย่างที่เห็นนี้เองครับ
เฮ้ย5 คะแนนเอง ตาม5 คะแนนเอง
ใครเชื่อพี่นุ้ยไว้โดนหลอก
เมื่อกี้นี้เห็นในภาพกันแล้วมีของจริงครับ
อยากกินอ่ะ
ชิมได้ด้วย
เฮ้ยอร่อย
มันคล้ายๆกับพวกไอ้
แต่มันนุ่มๆนะ
มันเหมือนสับปะรดกวนผสมกับเปลือกส้มที่เป็นสมุนไพรของเราครับ
กวนๆอะไร
ระหว่างที่กำลังอมลูกอมอยู่ตอนนี้นะครับเราไปดูกันบ้างเพราะว่านอกจากต่างประเทศกันแล้วเราก็ต้องรู้จักประเทศไทย
ทริปนี้พี่ไอน์สไตน์จะพาน้องๆไปสนุกคิดสนุกเรียนรู้กันที่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี กับแหล่งท่องเที่ยวที่ได้ชื่อว่าเป็น Unseen in Thailand มาถึงสังขละบุรีทั้งทีต้องไม่พลาดมาที่นี่เลยครับ วัดใต้น้ำในอดีตเป็นวัดวังวิเวการามเดิม ที่หลวงพ่ออุตมะ และผู้อพยพชาวกะเหรี่ยงและมอญได้ร่วมกันสร้างขึ้นเมื่อปี พุทธศักราช 2496 วัดนี้ตั้งอยู่ในบริเวณที่เรียกว่าสามประสบ ซึ่งเป็นจุดที่แม่น้ำสามสายคือ แม่น้ำรันตี แม่น้ำซองกาเลีย แม่น้ำบีครีไหลมาบรรจบกัน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2527 มีการก่อสร้างเขื่อนเขาแหลมทำให้น้ำท่วมตัวอำเภอสังขละบุรีเก่า รวมทั้งวัดนี้ด้วย จึงต้องย้ายวัดมาอยู่บนเนินด้านฝั่งตะวันตกของลำน้ำแควน้อยในปัจจุบัน ส่วนวัดเดิมก็ถูกปล่อยให้จมอยู่ใต้น้ำ เป็นที่รู้จักกันดีในชื่อ วัดใต้น้ำ Unseen in Thailand ครับ ใครสนใจอยากจะมาเที่ยวที่นี่ พี่ไอน์สไตน์แนะนำให้มาในช่วงหน้าแล้ง ประมาณเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมครับ เพราะระดับน้ำจะลดลง สามารถเดินเข้าไปชมในโบสถ์เก่าได้เลย แต่ถ้ามาช่วงน้ำขึ้น น้ำจะท่วมสูงเกือบหมด เหลือเพียงยอดโบสถ์ให้เห็นเท่านั้นครับ เนื่องจากจมอยู่ใต้น้ำนานกว่า 30 ปี ตัวโบสถ์ไม่มีหลังคาแล้ว เหลือเพียงผนัง ซึ่งภายในยังมีลวดลายศิลปะแบบมอญหลงเหลืออยู่บ้าง เป็นลายซุ้มองค์พระพุทธรูปอยู่ตามผนัง แต่เดิมมี 2,500 องค์ ปัจจุบันหลุดลอกหายไปเกือบหมด เพราะโดนน้ำเซาะ ส่วนกุฏิวัดก็เหลือเพียงผนังเช่นกัน และระหว่างที่พี่ไอน์สไตน์กำลังเดินสำรวจอยู่นั้น คุณลุงคนขับเรือก็เล่าให้ฟังว่า กุฏิหลังนี้มีความเกี่ยวข้องกับรถไฟด้วยล่ะครับ เอาล่ะครับน้องๆ มาลองเดากันดูดีกว่าว่าเกี่ยวข้องกันยังไง
เอาละสิครับ ข้อนี้ลองคิดกันดีๆครับว่ากุฏิหรือว่าส่วนหนึ่งของวัดเนี่ยนะ มันจะเกี่ยวข้องยังไงกับรถไฟ คิดครับ
ต้องจริงจังต้องจริงจัง
แสดงว่ารถไฟเรียกว่าอะไรรถไฟมันสมัยนั้นยังไม่มีรถไฟไง
ไฟมาข้ามผ่าน
เพราะว่ามันน่าจะเป็นทางผ่านเพราะว่ามันไม่น่าเข้าไปอยู่ไปเข้าไปผ่านได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น
มาลองดูที่สีแดงกันเลยครับ
คิดง่ายๆเลยครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นชานชาลาครับ
เป็นชานชาลามาก่อน
ใช่
ไม่แต่ถ้ารูปอะชานชาลา
ครับที่
แต่เนี่ยคือคนชรา
แยกกันแยกกันต้องแยก
ต่อมาต่อมา
คิดง่ายๆเลยคิดว่าเป็นแค่วิวอะ
วิว
ใช่ฮะรถไฟผ่านเราแค่ดูแค่แบบมันเป็นวัดเฉยๆฮะ
เดี๋ยวนะ จะบอกแค่ว่าที่พี่ๆอุตส่าห์ตั้งคำถามมา มันคือแค่วัดที่อยู่ในทางรถไฟวิ่งผ่าน
เอาไม้ให้คนอื่นเถอะลูก
มาลองฟังน้ำเงินบ้างน้ำเงินบ้างนะฮะ
สำหรับหนูนะคะ ดูแบบรูปแบบกุฏิเนี่ย มันเหมือนกับโบกี้รถไฟค่ะหนูคิดว่ามันเหมือนกับโบกี้รถไฟแล้วมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าว่าแบบวัดอาจจะสร้างแบบโบกี้รถไฟหรือแบบโบกี้รถไฟอาจจะแบบมาเห็นแล้วแบบอาจจะสร้างแบบวัดก็ได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
มาลองฟังหัวหน้าทีมกันบ้าง
นี่
เป็นผู้นำนะ ชี้ทางไหนเป็นทางนั้นเลย
นี่เป็นผู้นำเหรอครับเนี่ย
นำมาตลอดเวลา
ผู้นำ
หัวฟูแล้วค่ะผู้นำ
ผู้นำเครียดค่ะเพราะว่าตอนนี้คะแนนตามหลังอยู่ คือพอพูดถึงสังขบุรีใช่ไหมคะ มันก็ต้องเกี่ยวข้องจังหวัดกับจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งถ้าเราย้อนดูประวัติไปแล้วเนี่ย มันจะมีทางรถไฟสายมรณะอยู่ เราก็เลยคิดว่า
เฮ้ยพี่แพรตอบผิดนี่หมาเลยนะเว้ย
เฮ้ยไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องของไอเดียไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้ว เราก็เลยอยากจะบอกว่ารถไฟนี้เนี่ยค่ะ เกี่ยวข้องกับกุฏิตรงที่
ที่
ในสงครามโลกครั้งที่สองนั้น คนที่สร้างรถไฟเนี่ยที่เป็นเฉลยศึกเนี่ยป่วย วัดนี้ก็เลยเอามาดูแล จบ
โรงพยาบาลน่ะเป็นโรงพยาบาลคุณ
ก็เกี่ยวข้องไง ก็เกี่ยวข้อง
ก็เกี่ยวข้องกันมันมีความเป็นไปได้
นี่คุณดึงเรื่องของสงครามโลกครั้งที่สองว่าคนสร้างทางรถไฟ
ค่ะ
ป่วย
ป่วย
มาเคาะกุฏิขอพระนอน
อาตมา
จบ เอาละสิครับผมว่าไปข้อหนึ่งเลย A ครับว่าไงครับวิครับ นี่คือวัดนะครับ
วัดวังวิเวการาม
จริงจังจริงจังเลย
อยู่ในไทยนะ
คือ <coughs> หลวงพ่อที่เป็นเจ้าวาดชื่อหลวงพ่ออุตตมะครับ
ถูกค่ะ
หลวงพ่ออุตตมะเนี่ยคือเหมือนบอกบุญกับชาวบ้านบอกว่าเนี่ยเราจะสร้างวัดสร้างวิหารคราวนี้ก็เลยอยากให้คนเนี่ยมาช่วยกันทำบุญ
ครับ
บางคนก็เอาปูนมาบางคนก็เอาอิฐมาบางคนก็บริจาคเงินมา
เท่าที่เรามี
เท่าที่เรามี
ยังไง
แต่บังเอิญว่า
กุฏิหลังเนี้ย
กุฏิหลังเนี้ยคือมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นชาวบ้าน คือได้รางรถไฟมา
อ้าว
คือที่ไม่ใช้แล้วแต่เหล็กยังมีประโยชน์ก็มาถวายที่หลวงพ่ออุตตมะหลวงพ่ออุตตมะก็เลยเห็นว่าเฮ้ยมันแข็งแรง เลยเอามาทำเป็นคาน
ครับมันใช่คานจริงเหรอแพรลองขึ้นก่อนไหม
แรง
คานอยู่ข้างบนเลยเหรอ
ฉันคิดทันนะเอะอะขึ้นคานเอะอะขึ้นคาน
ตกลงบิ๊กจะบอกว่าคานที่เห็นอยู่นี้มาจากราง
รถไฟ
ง่ายๆเลย
พูดจาเพ้อไปเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆการจะเอาเราจะไปเอารางรถไฟมามันเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะน้องเพราะเป็นของหลวงเราจะไปขโมยของหลวงอย่างนี้มันไม่ได้
ในยุคโบราณนะ
รถไฟไม่ใช้ไปเที่ยวตัดของเขาเอามา
ก็หลวงเอามาถวายวัดไง
หลวงไม่ได้เอามาถวายก็ในเมื่อหลวงพ่ออุตตมะไปบอกบุญกับชาวบ้านชาวบ้านไปตัดรางรถไฟมาเมื่อกี้พูดอย่างเงี้ย
อ้าวรัฐก็เป็นชาวบ้าน
อ้าว
เฮ้ยไปทะเลาะกันข้างนอก
เอาง่ายๆข้อ A เนี่ยบอกว่ารางรถไฟมาทำคานคืออุปกรณ์ของการรถไฟมาถวาย
มันไม่ใช่เลยน้องอาร์ม
ข้อ B ครับพี่ท็อป
ข้อ B บอกเลยรางรถไฟสมัยสงครามโลกครั้งที่2จะไปนำมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเป็นเรื่องลำบากใช่ไหมคะจริงๆแล้วกุฏิหลังนี้เดิมทีเคยเป็นอู่ต่อรถไฟเก่ามาก่อน อย่างที่น้องแพรพูดถูกเลยว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะคะต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเกณฑ์เอาเฉลยศึกมาสร้างทางรถไฟแล้วก็ไปเกณฑ์พวกพันธมิตรใช่ไหมฮะสัมพันธมิตรต่างๆเข้ามาแล้วก็จะสร้างทางรถไฟเนี่ยเพื่อจะไปที่พม่า
คือต่อเชื่อมออกไป
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ว่าเอ้ยอยู่ๆเนี่ยเราจะมีเขาเรียกสร้างตรงนี้แล้วก็ยาวไปเลยตรงนั้นเดินไม่ได้มันจะต้องมีจุดพักซึ่งตรงนี้ก็จะต้องเป็นจุดหนึ่งเป็นหน่วยหนึ่งเนี่ยนะคะเหมือนกับกองบัญชาการของเขาในการสร้างทางรถไฟ เพราะฉะนั้นนี่คือ อู่ต่อรถไฟเก่าก่อนที่จะมาเป็นกุฏิ
เอาละสิครับ ข้อ C ครับ
อันนี้ต้องใช้สมาธินิดนึงพี่จะไม่ตลกแล้วนะตัดสินแล้ว
มันคงยากถ้าพี่จะไม่ตลกอะค่ะ
ครับผมเอาอย่างนี้ผมไม่ตลกเลยในฐานะ ฟังให้ดีนะครับ อันนี้เรื่องจริงเลยนะ
นิมนต์ค่ะ
อาตมาคิดว่าโอ๊ย พระพยอม กุฏิหลังนี้นะฮะเมื่อสักครู่นี้ที่ดูให้ดีนะครับกุฏิหลังนี้เคยเป็นสถานีรถไฟเก่าต่างหากพอสงครามสงบลงปั๊บเนี่ยการเดินทางสะดวกมากขึ้นก็เลยไม่ค่อยได้ใช้งานอันนี้แล้วนะครับก็เลยสร้าง เป็นกุฏิหลวงพ่อ
อ้าวสิครับไม่เหมือนกันเลยนะครับข้อ A พี่บิ๊กบอกมาว่ามันคือแค่ใช้รางรถไฟเก่าคนมาถวายข้อ B ครับพี่ท็อปกลับบอกว่าไม่ใช่
ต่อรถไฟเก่า
เป็นอู่ต่อมาก่อนพอไม่ใช้ก็มาทำเป็นกุฏิ
ถูกค่ะ
แต่ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่ครับมันเป็นอีกหนึ่งสถานีรถไฟเก่า
ใช่
นี่แปลว่ามีประวัติศาสตร์เลยนะ
พอเลิกใช้แล้วปุ๊บก็ให้วัดไปเลยดีกว่าไปทำเป็นกุฏินะ
คิดดีๆนะครับ กดครับ
C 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 C
มาดูกันครับว่าน้องๆทั้งสองทีมคิดและเห็นเหมือนหรือว่าต่างกันขนาดไหนครับ
โอ้โห
นี่ไง พูดจะดีอ่ะน่าเชื่อถืออ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว สีน้ำเงินเกลียดอะไรพี่ป่ะครับเนี่ย
เขาวิเคราะห์ตามนั้น
น้ำเงินไม่มีใครเลือก
ไม่มีใครเลือกผมเลยอ่ะ
ทำไมอะครับทำไมถามหน่อย
ส่วนตัวค่ะ
ทำไมไม่คิดว่ามันคือรางรถไฟมาทำเป็นส่วนหนึ่งของอาคาร
เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ารางรถไฟอะค่ะน้ำหนักมันไม่น่าจะถูกต้องตามหลักของสถาปัตยกรรมเหมือนสถาปัตย์มันต้องมีแบบการใช้เหล็กเท่านี้เพื่อรับน้ำหนักคานเคินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมจบวิศวะนะครับ
ผมจบสถาปัตย์นะครับ
ก็พอพี่อาร์มจบสถาปัตย์เนี่ยค่ะเราก็เลยคิดว่าเอ้ยเราต้องน่าคำนึงถึงหลักนี้ด้วย
ก็คานความแข็งแรงของเหล็กนี่สุดยอดเลยครับ
นี่ไงวิเคราะห์อย่างนี้ไง
ใช่
วิเคราะห์อย่างนี้ไงคอนโดถึงได้ถล่มมาเนี่ยนะ คุณไปสร้างอะไรผิดๆเหล็กกินเหล็กใช่ไหมคุณอย่าพูดกินเหล็ก
ไม่ใช่ที่ผมนี่ตรงตามสเปคเป๊ะๆเลย
น้องไม่เชื่อก็ดีแล้ว
แต่รางรถไฟเป็นรูปไอบีมเลยนะไม่ต้องสร้างเพิ่มและแข็งแรงมาก
เอาละสิ
เรื่อง material มันสุดยอด
ตอนไหนอะมันผิดกฎหมาย
เขาเลือกไปแล้ว
เอาละ
ไม่ผิด
น้ำเงินตอนนี้เทไปที่ข้อ
B
แปลว่าต้องข้อ
B
ส่วนสีแดง
ครับ
ปล่อยอิสระเลย
A กับ C นะครับจะข้อหนึ่ง
อ่ะ
แน่นอน
A ก็ C
ครับ
นะครับ
B ไม่เชื่อ
มาดูกันดีกว่าครับว่าสุดท้ายแล้วครับ พี่รอน จะเป็นแชมป์หรือเปล่านะฮะ กุฏิวัดใต้น้ำแห่งนี้ครับหลวงพ่ออุตตมะนะครับเกี่ยวข้องกับ การรถไฟ ยังไงครับ
A C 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 A C
ลุ้นกันสุดใจจริงๆสำหรับคำถามข้อสุดท้ายของเราในวันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทีมสีน้ำเงินจะพลิกกลับมาชนะหรือทีมสีแดงจะคว้าชัยชนะกลับโรงเรียนไปพักสักครู่เพื่อรอฟังคำตอบอย่าเพิ่งไปไหนรอเป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยนะครับ